สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ปุ๋ยนะคะ วันนี้มาพบกับรถคันใหม่ค่ะ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลย เป็นตัว TOYOTA YARIS ATIV นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ตัว G ค่ะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ จากโรงงานค่ะ เดี๋ยวพาไปชมดูรอบๆรถเลยจ้า มาดูภายในกันนะคะ ตัวภายในตัว Yaris ATIV นะคะ จะเป็นตัวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ แล้วก็ตัวแอร์นะคะ จะเป็นตัวออโต้ค่ะ เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ส่วนตัวเบาะภายในรถนะคะ จะเป็นตัวเบาะผ้าสีดำจ้า เราไปดูเครื่องยนต์กันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ จะเป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ค่ะ มาจากโรงงานเลยจ้ะเป็นเครื่องเบนซินนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจรถตัวนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ช่องทางด้านล่างเลยนะคะ ของเรามีโปรโมชั่นฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน ให้กับลูกค้าค่ะ และส่งรถถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ